ถ้าเราดูจากพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้เราจะเห็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่สำคัญอยู่ในพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้คือ ความสัมพันธ์ พี่น้องเมื่อเวลาพระเยซูได้ส่งสาวกออกไปเป็นคู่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 เนี่ยเราจะเห็นคู่แรกเนี่ยก็คือคู่ของใครฮะเปโตรกับ อันดรูซึ่งเป็น เป็นพี่น้องกัน คู่ที่สองคือ ยอห์นกับ ยอห์นกับยากอบซึ่งเป็น พี่น้องกัน พี่น้องถ้าเราดูจากพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้พอพระเยซูส่งคนออกไปปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเป็นคู่ๆเนี่ยพระองค์ได้ทรงเล็งถึงเรื่องความสัมพันธ์ในการทำงานเป็นสำคัญเลย พอเวลาส่งออกไปเป็นคู่ๆเนี่ยส่งพี่ชายไปกับน้องชายส่งพี่ชายไปกับน้องชายส่งคนที่เหมือนกันไปด้วยกันส่งคนที่สนิทกันไปด้วยกันส่งคนที่มีความคิดเหมือนกันไปด้วยกันเพื่อ ลดความขัดแย้งระหว่างการออกไปทำงานข้อที่หนึ่งพระคัมภีร์เขียนบอกว่าอย่างนี้ พระองค์ทรงเรียกสาวกของพระองค์สิบสองคนมาและพระองค์ได้ทรงประทานสิทธิอำนาจให้แก่พวกเขาในการที่จะทำพันธกิจขององค์พระผู้เป็นเจ้า เรื่องงานของพระเจ้าก็คืองานขับผีงาน รักษาโรคงาน รักษาคนเจ็บไข้ได้ป่วยแต่พี่น้องเราต้องเข้าใจว่าอันนี้เป็นโปร เป็นโปรโมชั่นที่พระเยซูให้กับสาวกของพระองค์เพื่อจะออกไปทำงานของพระเจ้าพี่น้องเพราะฉะนั้นถ้าเราดูจากพระวจนะของพระเจ้าทั้งหมดเนี่ย เราจะเห็นว่าจุดสำคัญที่สุดในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้คือแผ่นดินสวรรค์ พระเจ้าได้ทรงใช้สาวกของพระองค์ออกไปประกาศเรื่องแผ่นดินสวรรค์ให้ออกไปบอกว่าแผ่นดินของพระเจ้าใกล้จะมาถึงแล้วพระองค์ใกล้จะเสด็จกลับมาแล้วเพราะฉะนั้นเราที่ดำเนินชีวิตอยู่ใครก็ตามที่เป็นแกะหลงของวงวานอิสราเอลที่กำลังดำเนินชีวิตด้วยความเลินเล่ออยู่ไม่ระมัดระวังในการดำเนินชีวิตกำลังใช้ชีวิตแบบสำมะเลเทเมา ไม่มีแก่นสารพระเจ้ากำลังบอกว่าให้สาวกออกไปบอกเขาว่าพระเยซูไอ้แผ่นดินสวรรค์ใกล้จะกลับมาแล้วเพราะฉะนั้นให้กลับมาในแผ่นดินของพระเจ้าเพื่อจะเตรียมชีวิตในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้า พี่น้องเราเห็นหลักการของพระเยซูประมาณ สี่ห้า หลักการที่อยู่ที่นี่ประการที่หนึ่งคือเมื่อพระเยซูใช้ใครให้ทำงานพระองค์ได้ทรงมอบ สิทธิอำนาจให้เขาทำงานด้วย พระองค์ไม่ได้ใช้ให้เขาทำงานเสร็จแล้วไม่ให้สิทธิ์อะไรในการตัดสินใจไม่ให้สิทธิอำนาจไม่ให้เครื่องมืออะไรเลยในการทำงานพระเยซูไม่ได้ทำอย่างนั้น เมื่อพระเยซูใช้เราทั้งหลายที่อยู่ที่นี่ก็เหมือนกันพี่น้องครับเมื่อเราบอกว่าเราเป็นสาวกขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าและเราเชื่อว่าพระเจ้าได้ทรงใช้เราประการแรกสิ่งที่สำคัญคือเราต้องมั่นใจว่าสิทธิอำนาจขององค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ได้ทรงมอบไว้กับเราแล้ว ท่านเป็นคนมีสิทธิอำนาจของพระเจ้าอย่างเต็มที่ในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเอเมน พี่น้อง อย่าก้าวออกไปนอกคริสตจักรแล้วก็บอกว่าโอ้ยวันนี้พระเจ้าไม่ได้ใช้ไม่ใช่ ประการที่สองที่เราเห็นจากพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ไล่จากข้อที่สองไปคือ เมื่อพระเจ้าได้ทรงให้สิทธิอำนาจของท่านในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าแล้วเมื่อท่านเหยียดชีวิตของท่านออกไปรับใช้พระเจ้าพระองค์จะทรงประทานทีมงานที่สนับสนุนเราในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้านั้นให้แก่เรา พระเจ้าจะไม่เคยใช้ใครออกไปคนเดียวโดดๆแล้วก็ไปตายโดดๆไม่ พระเจ้ารู้ว่าเรามีกำลัง มากน้อยขนาดไหน เมื่อเราลุกขึ้นในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้า อย่าลืมมองหาคนข้างๆที่จะร่วมกันในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าร่วมกันกับเรา เพราะพระเจ้าได้ทรงเตรียมคนนั้นไว้แล้วเพื่อจะช่วยเราเวลาจะไปประกาศกับใครชวนคนไปด้วย เพราะว่าคนหนึ่งจะอธิษฐานเพื่อแล้วคนหนึ่งจะพูดพอเวลากำลังนั่งทะเลาะกันอีกคนหนึ่งจะสามารถเข้าไปห้ามเกมได้เพื่อจะไม่ให้การสนทนามันบานปลายเพราะฉะนั้นพี่น้องบัดดี้คู่ประกาศหรือทีมงานที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก พี่น้องครับเมื่อพระเจ้าได้ทรงให้ สิทธิอำนาจกับเราและให้ทีมเราแล้วพระเจ้ายังให้วิธีการในการที่เราจะทำงานของพระเจ้าด้วยพี่น้องในพระวจนะของพระเจ้ากล่าวไว้ในข้อสิบห้าเนี่ยเออในข้อห้าเนี่ยพระมีเขียนว่าอย่างนี้ สิบสองคนนี้พระเยซูทรงใช้เขาออกไปและมีรับสั่งกับเขาว่าอย่าไปยังพวกต่างชาติและอย่าไปยังชาวสมาเรียแต่ไปหาแกะหลงของ วงวานอิสราเอลเห็นไหมพระองค์ได้ทรงให้วิธีการในการทำงานด้วย ไม่ใช่บอกให้ไปทำงานอย่างเดียวเฮ้ยไปประกาศ ไปเลยไปลุยที่ไหนก็ไปพระเยซูบอกไม่แต่พระเยซูบอกว่าเวลาเราจะออกไปประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้า อย่าไปหาคนต่างชาติที่มีความเชื่อไม่เหมือนกันเพราะอาจจะทะเลาะกันได้ แล้วสุดท้ายแล้วพอท่านเถียงเขาชนะ ท่านก็ได้ศัตรูเพิ่มหนึ่งคน และพอท่านไปเถียงเขาแพ้ท่านก็กลับมาด้วยอาการห่อเหี่ยว แล้วก็ไม่พอใจกับคนที่ชนะ แต่พระเยซูกำลังบอกว่าเมื่อที่ท่านจะออกไปทำงานของพระเจ้าสิ่งที่สำคัญคือหนึ่ง อย่าไปหาคนต่างชาติ อันที่สองอย่าไปหาสมาเรียพระเยซูจึงบอกว่าอย่าไปหาคนต่างชาติอย่าไปหาสมาเรียแต่ไปหา แกะ หลงของวงวานอิสราเอล เพราะฉะนั้นการที่พระเยซูได้ทรงประกาศกับแกะหลงเนี่ยพอถ้าแกะหลงเขาสามารถกลับมาอยู่ในคอกได้เนี่ยสิ่งที่สำคัญคือ เขาไม่ต้องไปเสียเวลาปูพื้นฐานความเชื่อใหม่ เขาไม่ต้องเสียเวลาไปปูหลักข้อเชื่อใหม่เขาไม่ต้องไปเสียเวลาทำอะไรใหม่เขาสามารถเข้ามาแล้วสร้างได้เลยพระเยซูก็เลยบอกว่าเออนั่นน่ะไปประกาศหาไปประกาศกับแกะหลงวงวงวานอิสราเอล ในประการที่สี่พระเยซูยังบอกว่าอย่างนี้อีกว่า จงรักษาคนป่วยให้หายจงทำให้คนตายนั้นฟื้นขึ้น จงทำให้คน โรคเรื้อนหายสะอาดและขับผีออกท่านทั้งหลายได้มาเปล่าๆจงให้เปล่าๆอย่าหาเหรียญไปด้วยขอโทษนะครับในข้อบอกว่าแต่ว่าจงไปหาแกะหลงของวงวานอิสราเอลนั้นดีกว่าจงไปพลางประกาศพลางว่าแผ่นดินของแผ่นดินสวรรค์มาใกล้ แล้ว พี่น้องไม่เพียงแต่พระองค์ได้ทรงบอกวิธีการในการทำงานแต่พระองค์ยังทรงตั้งเป้าให้ทำงานด้วยว่าต้องมีต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าการออกไปเนี่ยไปเพื่ออะไร พี่น้องในพระวจนะของพระเจ้าตอนสุดท้ายนี่สำคัญมากพระคัมภีร์เขียนว่าอย่างนี้ว่าถ้าใครไม่ต้อนรับและไม่ฟังคำของท่านเมื่อจะออกจากบ้านนั้นหรือเมืองนั้นจงสะบัดผงขี้ดิน ออกที่ติดเท้าของท่านออกเสียเพราะ เราบอกความจริงแก่ท่านว่าในวันพิพากษาโทษของเมืองโสโดมและเมืองโกโมราจะเบากว่าโทษของเมืองนั้น จะเบาโทษเออจะเบากว่าโทษของเมืองนั้นหมายความว่าพี่น้องครับ เมื่อพระเจ้าได้ทรงใช้เราออกไปแล้วพระเจ้าได้ทรงมอบกุญแจแห่งสิทธิอำนาจกับเราด้วย กุญแจแห่งสิทธิอำนาจนี้หมายความว่าถ้าวันนี้ เราจะไขกุญแจเนี้ยเปิดแผ่นดินสวรรค์ให้กับใครสิ่งกุญแจนั้นก็จะเปิดให้กับคนนั้นแต่ถ้ากุญแจนั้นไขออกไปแล้วบอกว่าจะไม่เปิดให้คนนี้ก็จะไม่เปิดให้คนนี้เพราะว่ามันมีเขียนชัดเจนมาก บอกว่าถ้าเราจะบอกว่าเราจะอวยพรให้กับเรือนใดพระเจ้าก็จะอวยพรให้เรือนนั้นแต่ถ้าเราจะสะบัดของขี้ดินบอกว่าเฮ้ยเรือนนี้เราไม่รับผิดชอบ พระเจ้าก็จะไม่โปรดเรือนในเรื่องหนึ่งเหมือนกันพี่น้องนี่คือสิทธิอำนาจที่ที่สำคัญมากที่พระเจ้าได้ทรงมอบกับเราแล้ว พี่น้องพระคัมภีร์จึงบอกหลายต่อหลายตอนบอกว่าฤทธานุภาพทั้งสิ้นบนแผ่นดินโลกก็ดีบน สวรรค์ก็ดีบนแผ่นดินโลกก็ดีมอบไว้กับเราแล้วเหตุฉะนั้นเราทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของพระองค์พี่น้อง นี่จึงเป็นหัวใจสำคัญในการที่เราดำเนินชีวิตในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้า